เม็ดอาร์คทุกจุดนะครับอยู่ครบเลยนะนี่สภาพแบบนี้เลยนะครับเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยชนแน่นอนนะครับรับประกันได้เลยนะครับรถคันนี้เราตรวจสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ หนังของเขาไม่มีรอยขีดข่วนนะคุณผู้ชมรวมถึงตรงนี้ด้วยนะครับที่จับด้านบนก็ไม่มีรอยเลยนะคุณผู้ชมเขาใช้งานดีมากๆถนอมมากๆนะครับและที่สำคัญนะครับรถคันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถลูกค้ามีเครดิตอย่างน้อย1ปีใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถย้ำนะครับบัตรประชาชนใบเดียวออกรถไม่ต้องเอาเอกสารอื่นๆมาเพิ่มเติมนะครับฝากไว้นะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามาและผมมั่นใจว่ารถคันนี้จอดไม่นานอย่างแน่นอน โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมี TOYOTA FORTUNER นะครับ 2.4 COMMANDER ปี 2022 สีขาว รถคันนี้ผมเพิ่งเอามาจากบ้านลูกค้าเมื่อเช้านี้เลยครับ ตอนนี้เป็นเวลา 15 นาฬิกานะผมบอกได้เลยว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ผมให้เห็นก่อนที่รถคันนี้นะครับ จะเก็บรายละเอียดทั้งหมดแบบเรียวๆก่อนเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูdetail และรายละเอียดของเจ้ารถคันนี้กันเลยนะครับ รถคันนี้นะครับฝากระโปรงหน้านะครับมีร่องรอยสะเก็ดหินบ้างนิดหน่อยนะคุณผู้ชมตรงนี้เดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดให้นี่นะครับผมให้ดูแบบเรียวๆแบบนี้ก่อนเลยนะครับรถคันนี้เพิ่งเอามานะคุณผู้ชมผมบอกเลยว่ารถคันนี้สภาพสมบูรณ์นะครับมีร่องรอยตามการใช้งานนิดหน่อยเท่านั้นนะครับให้เห็นกันแบบเรียวๆแบบนี้นะครับกระจังหน้าจะเป็นสีดำแบบ piano black เรียบร้อยแล้วนะครับมีกล้อง 360 มาให้ครบเลยนะครับกันชนหน้าคุณผู้ชมนี่นะครับอาจจะมีแบบว่าสะเก็ดหินบ้างนิดๆหน่อยๆตรงนี้ตรงนี้เป็นขี้ฝุ่นนะคุณผู้ชมเนี่ยผมไม่เห็นไหมเนี่ยมันออกได้หมดเลยนะ อันนี้ผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรเลยนะครับ ก็ยังใหม่ขนาดนี้ครับคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวโคมไฟของเขากันนะครับ โคมไฟนะครับเป็นแบบนี้นะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ daytime running light มีไฟตัดหมอกมาให้ในตัวแต่โคมไฟใหม่มากนะคุณผู้ชมดูดิ เนี่ยรถแบบมาแบบนี้ผมให้ดูก่อนนะครับไฟเลี้ยวเป็น LED เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วมาดูที่ล้อยางกันบ้างครับคุณผู้ชมนี่ครับ ดอกยางหนาๆใช้งานได้อีกยาวๆนะคุณผู้ชมเนี่ยดอกยางยังนิ่มๆอยู่เลยนะครับ นี่เป็นไงคุณผู้ชม ดอกยางหนาจริงใครที่สนใจเนี่ย ผมแนะนำเป็นคันนี้เลยครับสำหรับเจ้า Toyota Fortuner นะครับ ราคาเพียง 1,049,000 บาทนะผ่อน 17,000 บาทตลอดอายุสัญญา มาที่ด้านบันไดข้างคุณผู้ชมนี่นะครับบันไดข้าง ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคุณผู้ชมพร้อมใช้งานมากๆนะครับ ตัวกระจกมองข้างจะเป็นไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยแล้วจะเป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถนะครับผม ใหม่ไหมคุณผู้ชมนี่เห็นก่อนแบบนี้เลยให้เห็นกันก่อนปรับสภาพนะครับรถสวยจริงๆคุณผู้ชมเรามาดูที่ประตูฝั่งซ้ายกันบ้างประตูหน้าฝั่งซ้ายนี่ครับตัวแผงประตูนะครับไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยขาดครับตัวหนังตรงนี้นะเป็นสีดำตัดกับสีแดงแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของรถคันนี้กันบ้างคุณผู้ชมอึ๊บโอ้โหแน่นมากคุณผู้ชม เม็ดอาร์คทุกจุดนะครับอยู่ครบเลยนะนี่สภาพแบบนี้เลยนะครับเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยชนแน่นอนนะครับรับประกันได้เลยนะครับรถคันนี้เราตรวจสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับรถคันนี้ตรวจสภาพได้5ดาวด้วยนะคุณผู้ชมสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับผม สวยจริงคุณผู้ชมมาดูประตูหลังฝั่งซ้ายกันบ้างครับ แผงประตูใหม่ๆกริบๆแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับผมนี่เม็ดอาร์คอยู่ทุกจุดไม่มีรอยทำสีแน่นอนผมรับประกันได้เลยนะครับสำหรับเจ้ารถคันนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังเริ่มจากไฟท้ายฝั่งซ้ายเป็น LED เรียบร้อยแล้วใหม่ๆแบบนี้ไม่มีแตกนะคุณผู้ชม ไม่มีคราบเหลืองหรือคราบหมองเลยนะครับรถคันนี้เป็นตัว COMMANDER นะครับนี่เลยแบบนี้เลยนะครับผม เรามาเปิด นี่ครับฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยมาพร้อมกล้องมองหลังและ parking sensor อีก4จุดนะคุณผู้ชม นี่นะผมให้ดูกันเรียวๆก่อนทำความสะอาดก่อนปรับสภาพกันเลยนะครับ นี่ฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงท้ายน็อตฝาท้ายเดิมๆนะครับไม่มีรอยทำสีแน่นอนไม่มีรอยไขนะครับรับประกันได้นะครับรางน้ำทุกอย่างเดิมครบ นี่ครับตัวเบาะด้านหลังเนี่ยดูคุณผู้ชมดูดินี่ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะให้ดูแบบเรียวๆเพิ่งเอามาเมื่อเช้านะครับนี่ครับไม่มีรอยการใช้งานแทบจะไม่มีเลยนะคุณผู้ชมพวกคราบฝุ่นพวกนี้เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับตรงนี้รถเพิ่งเข้ามาถึงบอกว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคุณผู้ชมฝาท้ายนะครับ นี่ครับสามารถปิดได้ตัวโช้คของเขานะครับไม่มีแบบเสียงเลยนะคุณผู้ชมใช้งานได้อย่างสมบูรณ์นะเดี๋ยวเรามาดูประตูหลังฝั่งขวากันบ้างครับคุณผู้ชม แผงประตูนะครับตัวหนังสือติดครบนะครับนี่กระจกใช้งานได้ปกตินะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันครับคุณผู้ชมฮึบโอ้โหนี่แน่นจริงคุณผู้ชม ครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับอยู่ครบทุกจุดนะสบายใจได้คุณผู้ชมรถคันนี้รับประกันโครงสร้างครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อกรอไม้สวมซากอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ารถคันนี้ผมตรวจสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนี่นะครับ ตัวแผงประตูด้านขวานะครับตัวหนังสือติดครบนะครับผม อึ๊บนี่นะคุณผู้ชม เม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนี่รถคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้าที่ผมให้ดูสภาพแบบเรียวๆไว้นะคุณผู้ชมผมขายความจริงอยู่แล้วนะครับแถมรถคันนี้นะครับใครที่ออกรถกับผมวันนี้นะครับผมยังมีบัตรน้ำมันแถมให้ 10,000 บาทนะครับเอาไปขับเที่ยวปีใหม่กันใช้กันแบบว่าสบายๆหายห่วงครับรถคันนี้โครงสร้างเดิมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์2ปีนะครับรับประกัน247รายการแถมบัตรน้ำมันนะครับ 10,000 บาทอยู่ต่างจังหวัดใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้นะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับมีขัดสีเคลือบแก้วแถมให้มีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้วันรับรถโปรโมชั่นดีๆจุกๆอย่างนี้ฝากไว้ด้วยครับเซลล์เต่าบิ๊กคาร์นะครับ0971826256 เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเจ้ารถคันนี้กันครับว่าห้องเครื่องของเขาจะใหม่แค่ไหนคุณผู้ชมไปครับ โอเคครับคุณผู้ชมเราก็มาอยู่ที่ห้องเครื่องของเจ้ารถคันนี้กันนี่ห้องเครื่องนี่ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเนี่ยหลังจากที่ผมรีวิวเสร็จเดี๋ยวผมจะเอารถคันนี้เข้าทำความสะอาดทั้งหมดเนี่ยผมให้เห็นสภาพจริงๆเลยครับก่อนที่ผมจะทำความสะอาดห้องเครื่องให้ทั้งหมดนะผมอยากให้เห็นความจริงก่อนเลยนะว่ารถคันนี้นะครับไม่มีทำสีเลยแม้แต่ชิ้นเดียวเดี๋ยวเริ่มจากน็อตฝากระโปรงด้านหน้าฝั่งซ้ายของตัวรถก่อนนะครับนี่ครับน็อตเดิมๆไม่ขยับไม่มีทำสีแผ่นเพจนะครับอยู่ครบนะแผ่นเพจไม่เคยทำสีนะครับ แก้มด้านข้างคานด้านหน้านะครับเดิมๆจริงๆคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นไหมว่ามันมีคราบขี้ฝุ่นอยู่เลยนะครับผมถึงบอกว่ารถคันนี้เรียวๆนะคุณผู้ชมผมรีวิวแบบเรียวๆเลยแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องกลัวเลยว่ารถคันนี้จะบิ้วหรือทำสีอะไรมานี่เดิมๆแก้มข้างเดิมๆน็อตฝากระโปรงด้านหน้าฝั่งขวาของตัวรถนะครับ เป็นไงคุณผู้ชม ไม่มีร่องรอยการไขเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับแถมเราเนี่ยเครื่องยนต์ยังแห้งๆแบบนี้รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์อีก2ปีเต็มๆนะครับผมรับประกันแบบนี้จุกๆแบบนี้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะต้องเซลล์เต่าบิ๊กคาร์นะครับเครื่องยนต์เดิมๆแห้งๆแบบนี้นะครับคานหน้าเดิมๆไม่มีรอยไขนะคุณผู้ชมสำหรับใครที่สนใจ 097-182-6256 เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารของเจ้ารถคันนี้กันบ้างครับคุณผู้ชมว่าห้องโดยสารของเขาจะใหม่แค่ไหนครับก่อนปรับสภาพไปครับคุณผู้ชมโอเคครับคุณผู้ชมเราก็มาอยู่ที่ภายใน interior ของเจ้า Toyota นะครับ Fortuner Commander คันนี้กันแล้วนะครับนี่ผมให้ดูแบบว่าเรียวๆก่อนที่ผมจะทำความสะอาดภายในแล้วฟอกเบาะฟอกพรมให้นะคุณผู้ชมผมอยากให้เห็นสภาพก่อนที่ผมจะทำความสะอาดนะครับว่ามัน สมบูรณ์และใหม่แค่ไหนเดี๋ยวอีกสักวัน2วันนะครับรถจะใหม่และสะอาดกว่านี้แน่นอนนะครับผมการันตีให้เลยตรงนี้นะครับนี่ผมให้ดูจากด้านบนหลังคาก่อนเลยนะครับพรมหลังคาคุณผู้ชมไม่มีรอยเจิมนะครับรับประกันได้เลยนะครับนี่มาแบบนี้เลยนะครับเพิ่งเอามาจากบ้านลูกค้าเมื่อเช้าเลยนะครับ ตัวม่านบังแดดของเขานะครับนี่ก็ใช้งานได้มีไฟเปิดปิดได้ปกตินะครับสมบูรณ์มากๆนะคุณผู้ชมนี่ครับไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะไฟนะครับห้องโดยสารก็ติดครบที่บังแดดก็ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ครับเดี๋ยวมาดูฝั่งขวากันบ้างครับที่บังแดดของเขานี่เลยนะใช้งานได้แบบนี้เลยนะครับไม่มีริ้วรอยไม่มีการขีดไม่มีรอยหักเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยสมบูรณ์มากๆนะครับลงมาที่ตรงตัวคอนโซลตรงกลางของเขานะครับคอนโซลด้านหน้าของเขานะครับไม่มีคราบกาวนะคุณผู้ชมเจ้าของเขาใช้งานอย่างทนุถนอมดูแลดีมากๆตรงนี้จะเป็นแบบ soft touch นิ่มๆนะครับเป็นหนังสีดำนะครับตัดมาด้วยด้ายสีแดง stitching มาด้วยด้ายสีแดงแบบนี้นะครับรวมถึงตรงด้านนี้เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมเป็น soft touch นะครับนิ่มๆนะครับหนังสีดำตัดมากับด้ายสีแดงตรงนี้นะครับผมโอเคแล้วก็ตัวเบาะของเขานะจะเป็นเบาะสีดำกับสีแดงนะครับตัดสีกันแบบนี้สวยๆนะคุณผู้ชมและที่ผมอยากให้เห็นเนี่ยคือความสมบูรณ์ของเจ้าเบาะหรือภายในของเจ้ารถคันนี้นะครับปีกเบาะนี่นะคุณผู้ชมปีกเบาะไม่มีล้มนะครับไม่มีรอยขาดแม้แต่นิดเดียวนะครับรวมถึงตัวพนักพิงด้านหลังตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยไม่มีริ้วรอยไม่มีแบบว่ารอยขาดรอยขีดรอยข่วนเลยครับจะมีก็แต่คือมีร่องรอยการใช้งานบ้างบางๆตรงนี้เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ใหม่เดี๋ยวจะแบบเป็นสีดำเงาสวยกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวผมจะขัดล้างเอามาขัดล้างทำความสะอาดใหม่ทั้งหมดนะครับผมตรงกลางก็จะเป็นจอระบบสัมผัสเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะคุณผู้ชม นี่ครับสัมผัสได้ปกตินะครับมีบลูทูธมีอะไรครบนะครับจอแสดงผลแอร์จะเป็นดิจิตอลแบบนี้นะครับปรับความแรงได้นะครับทุกอย่างใช้งานได้ปกติแอร์เย็นนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมจอดสตาร์ทไว้เนี่ยแป๊บเดียวผมลองนั่งดูเกือบหลับคุณผู้ชมง่วงเลยนะครับผมตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำให้ถึง2ช่องนะครับตรงนี้ก็ใช้งานได้ ปกตินะครับแล้วก็จะมีที่แอร์ทั้ง2ฝั่งเนี่ยครับอันนี้นี่คุณผู้ชมนี่นะครับก็จะมีให้อีก2แก้วนะครับก็ใช้แบบพร้อมใช้งานเลยนะครับพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้วที่ผมอยากให้เห็นนะคุณผู้ชมนี่ครับหนังของเขาไม่มีรอยขีดข่วนนะคุณผู้ชมรวมถึงตรงนี้ด้วยนะครับที่จับด้านบนก็ไม่มีรอยเลยนะคุณผู้ชมเขาใช้งานดีมากๆถนอมมากๆนะครับ ฝั่งซ้ายตรงนี้ของพวงมาลัยนะครับจะเป็นที่ควบคุมเครื่องเสียงหรือ infotainment ในรถนั่นเองนะครับรถคันนี้จะมี cruise control มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับด้านหลังของพวงมาลัยนะครับ จะเป็นเกียร์ paddle shift นั่นเองนะครับรถคันนี้สมบูรณ์จริงนะคุณผู้ชมพวงมาลัยเนี่ยตัวหนังสือติดครบนะครับไม่มีรอยถลอกไม่มีลอกล่อนเลยนะเนี่ยติดครบทุกอย่างและที่สำคัญนะคุณผู้ชมรถคันนี้นะครับเลขไมล์เพียง 87,000 โลเท่านั้นนะครับรับประกันไมล์แท้นะครับ จากศูนย์สามารถเช็คได้นะผมรับประกันได้เลยนะครับระบุไว้ในสัญญาซื้อขายชัดเจนนะคุณผู้ชมห้องโดยสารโดยรวมข้างหน้าเนี่ยผมบอกเลยว่าสมบูรณ์มากๆครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับคุณผู้ชมผมบอกเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารตอนที่2กันครับคุณผู้ชมว่าจะใหม่แค่ไหนครับคุณผู้ชมไปครับโอเคครับคุณผู้ชมเราก็เข้ามาอยู่ที่ห้องโดยสารตอนที่2นะครับคุณผู้ชมด้านหลังก็ใหม่เหมือนกันนะ ใหม่กว่าด้านหน้าอีกนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเริ่มจาก ด้านบนหลังคาก่อนนะครับนี่ครับพรมหลังคานะครับไม่มีรอยเจิมนะคุณผู้ชมไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีแทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะครับแอร์ราวมีมาให้เรียบร้อยแล้วปรับความแรงของพัดลมได้ด้านหลังนี้ผมขออนุญาตเบานิดนึงนะคุณผู้ชมแสบตาแอร์เป่าตาแอร์แรงนะครับด้านหลังของเบาะคู่หน้านะครับจะมีช่องเก็บเอกสารมาให้ด้วยกันถึง2ช่องนะคุณผู้ชมนี่นะครับก็เก็บเอกสารได้นะครับ ถัดมาตรงกลางนะครับจะมีตัว power outlet ให้1ช่องนะครับผมนี่และด้านล่างคุณผู้ชมที่สำคัญนะครับนี่นะครับคุณผู้ชมมีไฟ AC นะสำหรับเสียบไฟบ้านนั่นเองนะครับนี่ได้ให้อีกหนึ่งช่องแบบนี้นะใช้งานสบายๆใครที่แบบว่าอาจจะต้องทำงานในรถอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถชาร์จโน้ตบุ๊กหรือว่าชาร์จเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรที่แบบว่ารองรับ100 วัตต์ตรงนี้สามารถใช้ได้เลยนะครับผมเบาะของเขาด้านหลังนะคุณผู้ชมนี่ปีกเบาะไม่มีล้มนะครับเบาะเป็นสีดำตัดกับสีแดงอย่างเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยแต่ว่าที่ผมอยากให้ดูคือดูความสมบูรณ์นะครับหนังไม่มีขาดนะครับปีกเบาะไม่ล้มนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงที่วางแขนตรงกลางกันบ้างนะครับนี่ก็มีช่องวางแก้วน้ำมาให้อีก2ช่องตรงนี้นี่ครับเราไม่ใช้แล้วแค่พับเข้าไปนะครับตัวหนังของเขาก็ใหม่มากๆนะคุณผู้ชมนี่ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับสมบูรณ์จริงรถคันนี้ใครที่สนใจเนี่ย 0971826256 นี่ด้านหลังคุณผู้ชมผมจะให้ดูเบาะแถวที่3ตอนที่3นะครับผม เบาะตอนที่3ก็ใหม่ๆแบบนี้เลยครับปีกเบาะไม่ล้มแทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะคุณผู้ชมสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะผมฝากไว้ด้วยนะครับ 0971826256 เดี๋ยวเราไปลอง test drive เจ้ารถคันนี้กันครับว่ารถของเขาจะขับยังไงและช่วงล่างจะดังไหมเวลาเราขับนะครับช่วงล่างสมบูรณ์แค่ไหนเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับคุณผู้ชมไปครับโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลอง test drive เจ้า Toyota Fortuner Commander คันนี้กันนะครับผม นี่ครับเสียงเครื่องยนต์ก็เงียบๆแบบนี้เลยห้องโดยสารเงียบมากนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองคลิกดาวดู นะครับเครื่อง 2.4 ก็โอเคนะคุณผู้ชมแต่ว่าเราสามารถปรับได้นะครับเป็นโหมด power mode นะครับมีโหมด eco นะครับปุ่ม eco ตรงด้านนี้นะครับแล้วก็จะมีปุ่ม power mode เดี๋ยวเราลอง power mode กันบ้างคุณผู้ชมนี่นะครับเปลี่ยน power mode ครับเดี๋ยวดูอัตราการเร่งนะครับ นี่นะคุณผู้ชม ก็โอเคนะคุณผู้ชมสำหรับเครื่อง 2.4 คันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับเป็นโหมดธรรมดาแล้วกันนะครับเป็นโหมด Eco นะครับ นี่นะที่แอร์ก็เย็นปกตินะคุณผู้ชมนี่แอร์เย็นปกตินะครับช่วงล่างไม่มีเสียงดังนะโดดสะพานอะไรก็เงียบนะครับพร้อมใช้งานเลยช่วงล่างเพราะว่ารถคันนี้ผมเรียนก่อนนะครับว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านะครับผมยังไม่ได้แบบว่า ทำสปาภายในยังไม่อะไร แบบยังใหม่ขนาดนี้นะห้องโดยสารของเขานะครับผม กระจกนะครับไม่มีรอยแตกของกระจกไม่มีแบบสะเก็ดหินกระเด็นมาโดนกระจกสักจุดเดียวนะคุณผู้ชมฟิล์มนะครับก็เป็นลามิน่าด้วยนะครับเป็นลามิน่าด้วยนะครับตัวป๊อปนะครับผมลามิน่าป๊อปนะคันนี้สำหรับฟิล์มก็ใช้งานได้อีกยาวๆนะคุณผู้ชม นี่เดี๋ยวลองโดดสะพานด้านหน้าดูอีกทีนะคุณผู้ชมนี่นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับช่วงล่างนะครับไม่มีเสียงดังนะคุณผู้ชมสบายใจได้ช่วงล่างนี่พร้อมใช้งานสุดๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับตอนนี้นะครับสำหรับเซลล์เต๋านะครับมีโปรโมชั่นนะครับผมรับบัตรน้ำมัน 10,000 บาทเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ออกรถก่อนปีใหม่นี้นะครับไม่รู้ว่าคลิปจะออนทันปีใหม่หรือเปล่าแต่ผมจะพยายามตัดให้ทันนะคุณผู้ชมสำหรับเจ้า Toyota Fortuner Commander คันนี้นะครับมีโปรโมชั่นบัตรน้ำมัน 10,000 บาทนะครับบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศจัดไฟแนนซ์ผ่านผมส่งรถให้ฟรีนะครับถึงหน้าบ้านนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วประเทศนะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านผมส่งรถให้ฟรีนะครับมีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์247 รายการนานถึง 2 ปีเต็มๆนะครับใครที่สนใจนะครับ 0971826256 และที่สำคัญนะครับรถคันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถลูกค้ามีเครดิตอย่างน้อย 1 ปีใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถย้ำนะครับบัตรประชาชนใบเดียวออกรถไม่ต้องเอาเอกสารอื่นๆมาเพิ่มเติมนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปลองขึ้นหอยดูช่วงล่างของเขาครับว่าช่วงล่างเนี่ยหลังจากที่เพิ่งซื้อเข้ามายังไม่ได้ทำความสะอาดจะมีคราบสนิมหรือว่าอะไรกันไหมผมรีวิวแบบเรียวๆตามจริงเลยนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับช่วงล่างคันนี้มันจะมีพวกขี้ฝุ่นพวกอะไรตามการใช้งานทั่วไปแต่ว่าที่ผมจะให้ดูคือความสมบูรณ์ของช่วงล่างและโช้คอะไรมีน้ำมันรั่วน้ำมันซึมเกียร์มีน้ำมันเกียร์ไหลแม้แต่หยดเดียวหรือเปล่าให้ดูกันแบบเรียวๆเลยครับเดี๋ยวเราไปขึ้นหอยดูกันครับช่วงล่างไปครับคุณผู้ชมโอเคครับคุณผู้ชมเรามาขึ้นหอยดูช่วงล่างของเจ้า Toyota Fortuner Commander คันนี้ที่ผมบอกนะคุณผู้ชมว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะครับนี่นะคุณผู้ชมช่วงล่างของเขานะครับนี่ก็คือแบบว่า สภาพก่อนล้างทำความสะอาดนะครับ แต่ที่ผมอยากให้ดูเนี่ยอยากให้ดูความเดิมนี่นะครับ ไม่มีสนิมขึ้นนะ เพราะฉะนั้นรถคันนี้ไม่ได้ลุยน้ำเค็มแน่นอนนะครับ โช้คนี่นะครับคุณผู้ชมไม่ได้ล้างนะ แต่ว่าไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเลยนะครับ กันโคลงมาให้เรียบร้อยแล้วนี่ครับเขาด้านหลังสติกเกอร์นะครับ ก็ยังอยู่นะครับนี่สติกเกอร์จากโรงงานนะไม่มีสนิมนะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ารถคันนี้ไม่มีสนิมจริงๆนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เป็น standard เดิมๆนะนี่ครับไม่มีคราบน้ำมันนะนี่ก่อนล้างก่อนปรับสภาพนะครับผมนี่เพลาขับอะไรทุกอย่างก็อยู่ครบสมบูรณ์นะครับ catalytic อยู่ครบนี่คุณผู้ชม อยากจะให้ดูสำคัญของเขาก็คือนี่ครับเกียร์นะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีน้ำมันรั่ว ไม่มีน้ำมันซึมนี่ครับ เกียร์เนี่ยครับด้านล่างนี้ไม่มีคราบน้ำมันเลยนะคุณผู้ชมนี่ก็คือมาแบบนี้เลยรถนี่มาเพิ่งเอามาจากบ้านลูกค้าเมื่อเช้านะครับ ไม่มีสนิมไม่มีแบบว่ารอยการแบบรอยแบบคราบน้ำมันคราบกันเดียวครับโช้คเดิมๆ standard จากโรงงานยางหุ้มเพลานะครับยางกันฝุ่นอะไรนะครับลูกหมากปลายแหลกนะครับบูชปีกนกอะไรทุกอย่าง ไม่มีรอยสนิมเลยนะคุณผู้ชมนี่ใหม่ ๆ แบบนี้นะครับเดี๋ยวล้างเดี๋ยวจะใหม่กว่านี้นะคุณผู้ชม ด้านหน้าฝั่งขวานะครับก็เดิมๆ standard จากโรงงานนะครับยางหุ้มเพลาทุกอย่างบูชปีกนกอะไร พร้อมใช้งานนะครับลูกยางไม่มีขาดนะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันครับว่าราคาเท่าไหร่ครับผ่อนเท่าไหร่ และโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆบ้างไปครับคุณผู้ชม เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับการรีวิวเจ้า Toyota นะครับ Fortuner 2.4 COMMANDER ปี 2022 สีขาวรถมือเดียวป้ายแดงแบบนี้นะครับรถค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าการขี่ทุกอย่างเปลี่ยนกงเปลี่ยนเกียร์ smooth นะครับจะมีตำหนินิดเดียวก็คือรอยสะเก็ดหินนิดเดียวตรงนี้เดี๋ยวผมจะรีบเอาเข้าไปเก็บรายละเอียดเก็บทรงเก็บสีอะไรให้เรียบร้อยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันที่คุณผู้ชมมาเนี่ยรถทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับรถคันนี้นะครับราคาค่าตัวของเขานะเพียงแค่ 149,000 บาทผ่อน 17,000 บาทตลอดอายุสัญญานะครับและรถของเรานะครับรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์2 ปีเต็มๆนะครับรับประกันแบบนี้จุกๆแบบนี้ วันรับรถมีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้มีขัดสีเคลือบแก้วให้มีฟรีค่า service ตลอดอายุการใช้งานนะครับรถคันนี้ผมยังมีบัตรน้ำมันแถมให้อีก 10,000 บาทจุกๆแบบนี้นะครับใครที่สนใจนะครับและจองรถมาจากคลิปนี้ผมอย่างที่ผมบอกนะผมมีบัตรน้ำมันแถมให้ 10,000 บาทนะครับฟรีเลยนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้อีกอะไรโหโปรโมชั่นจุกๆลูกค้าท่านใดที่ใช้บัตรเครดิตมาอย่างน้อย 1 ปีนะครับผมบอกตรงนี้ได้เลยนะว่าใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถเท่านั้น ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงนะเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วประเทศ จัดไฟแนนซ์ผ่านผมส่งรถได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะ 0971826256 เซลเต่าบิ๊กคาร์นะฝากไว้ด้วยนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามาและผมมั่นใจว่ารถคันนี้จอดไม่นานอย่างแน่นอนฝากไว้ด้วยนะครับรถคันนี้นะครับขออนุญาตลาไปก่อนครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com